น้องเปรี้ยวก็นอนเล่นน้ำสบายใจมากเลย <laughs> น้ำไหลไปด้วยสปาไปในตัวเลยเพื่อนๆสปาธรรมชาติเลยนะคะเนี่ยสปาธรรมชาติเลยนู่นเรือเขาก็พร้อมที่จะพาเราไปต่อแล้วนะเราต้องข้าม แห้งๆไปนะเพื่อนๆดามจะพาไปตรงไปที่น้ำหลากสวยๆตรงนั้นเลยนะคะอันนี้เป็นต้นแม่น้ำเพชรบุรีนะคะเพื่อนๆ ที่มันไหลลงไปที่อ่างเก็บน้ำแก่งกระจานนะคะแล้วก็ปล่อยน้ำลงไปให้ ที่ชาวบ้านหลายจังหวัดนะคะในนี้นะคะใช้นะคะ ก็เป็นน้ำที่มาจากต้นน้ำแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆอันนี้นะคะเราลงมาเดินที่ต้นแม่น้ำเพชรบุรีอย่างแท้จริงเลยนะคะเพื่อนๆต้นน้ำลำธารนะคะ เขาก็จะตื้นลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ น้ำละ เดิมลุยน้ำได้นะคะกระแสน้ำไม่ได้แรงมาก เป็นหาดหินอย่างนี้เลยนะคะเพื่อน มาดามก็กลัวจะล้มกลัว กล้อง เราก็มาจอดเรือตรงนี้นะคะ แล้วก็ ถ่ายให้เพื่อนๆดูบรรยากาศที่น้ำใสๆอย่างนี้เลยนะคะน้ำไหล น้องเปรี้ยว ลอยคอมาเลยลูก <laughs> ไปอ่ะ ค่อยๆพยุงไปตีขาไปตีขาไปหน่อย วันนี้เรามาน้อยไปหน่อยเอาเรือลำเล็กมา ต้องมาหลายๆคนนะเรือลำใหญ่มาเพื่อนๆแล้วก็มาเล่นน้ำกันหลายๆคนนะ <laughs> มาปิกนิกแล้วก็เอาอาหารมากินด้วย <laughs> สนุก เอาขึ้นมาเลยลูก